สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้ บ่าวไทยย่อว่าซั่น งวดที่แล้วเข้า 6 ค่ะ สูตรนี้เพิ่นลองงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง ยายไพขอย้ำเนี่ยค่ะพี่น้องคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ 86 63 และ 83 ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า แอดเบทัดโยธินว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ 27 28 29 47 48 49 เนาะค่ะ มักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้โลดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง มักกะจวดจาดคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยย่อว่าซั่น อีกสูตรหนึ่งเด้อว่าซั่น เอาพี่น้องคะ แคปหน้าจอชุดเน้นนะคะพี่น้องคะ ขยายหลายก็บ่ได้เนาะ ข้างล่างเพิ่นเน้น 3031 นะคะ ข้างบนเน้น 063 083 นะคะพี่น้อง เอามากระจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางของแอดอีหยังก็ บ่าวไทยย่อนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำมาแต่เมื่อคืนพุ้นล่ะ เกือบยายไพลืมเนาะ แต่ว่าเกือบยายไพลืมเอามาให้เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้วเข้า 6 เนาะจ้า งวดนี้ 735 735 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น สำหรับเด่นล่างแอดหนูน้ำเนาะ มากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางคนถามหาหลายว่าซั่นพี่น้อง เข้าดีคัก แม่นแนวทางของรวยล้นฟ้านี่ล่ะว่าซั่น มาเบิ่งค่ะพี่น้อง สองโตแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ยายไพสิอ่านให้แต่สามโตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า 527 652 765 และ 276 เนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของ น่าจะเป็นแนวทางของแอดฟินิกซ์เนาะ เด่น 1 กับ 8 87 88 81 17 11 15 781 156 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ ลาวตัวเดียวแคนๆ เด้อ มักกะจวดเอาว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้วเด่น 5 งวดนี้เด่น 6 เนาะค่ะเนาะ เอามักตัวใดกะจวดคือเพิ่นว่าล่ะเนาะค่ะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าตำลาววันพุธของแอดบีวันนานะคะ โดนโดนพ้อเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดบีวันนาเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 3 เน้น 38 138 ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดบีวันนานะคะ พี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้ะ อาจารย์เตาบอกว่าอย่าลืมเด้อ เบิ้ล 77 ก็แล้วกันนะ ว่าซั่น เพิ่นว่า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทยญ้อ ตำลาว เพิ่นบอกว่าหลัก 10 อยู่ที่ 680 อันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ 680 หลัก 10 ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของละพี่พงษ์เนาะ ละพี่พงษ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 2 รอง 1 เนาะค่ะ 29 20 829 820 ว่าซั่น เอาพิจารณาตามเพิ่นได้นะคะ พี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นนะคะ ตำลาวมื้อนี้เด่น 3 กับ 8 ว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า 34 38 39 84 89 และ 33 ว่าซั่น สำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเทียบเด่นว่าซั่น เด่นของแอดการ์ตูนเนาะจ้า เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเด่น 2 กับ 3 มา 3 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 9 กับ 0 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น เอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางนายหนุ่มว่าซั่น แอดนายหนุ่มบอกว่ามื้อนี้เด่น 2 เด้อว่าซั่น แอดนายหนุ่มลาวว่าเนาะ มื้อนี้เด่น 2 เพิ่นบอกว่า 28 29 69 28 พะนะ เอาพิจารณาได้ มักตัวใดกะจวดจาดนำเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดปูเด้อ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้แอดปูเด่น 2 ว่าซั่น 8 823 เน้น 23 ฟาด 2 ว่าซั่นพี่น้องคะ เอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดปูเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรเนาะพี่น้องเนาะ แอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรว่าซั่นค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ล่ะเนาะ เลขเด่นงวดนี้ 26 27 28 36 37 และ 38 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เสี่ยวพเนจรตำลาว 06 26 36 และ 67 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหนุ่มเหนือนะคะ แอดหนุ่มเหนือบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นไป 7 กับ 8 เน้น 27 กับ 68 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เอาพิจารณาได้เนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพมาละเด้ งวดที่แล้วเข้าเด่นนะคะ เด่น งวดที่แล้วเด่น 3 กับ 5 มาแต่ตัวเด่นเนาะ ตัวเจาะบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้มีสิทธิ์เบิ้ลเด้พี่น้อง เพราะว่ายายไพเฮ็ดออกมาสองสูตรได้สี่สามโตเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสี่สามโตเพิ่นบอก ยายไพบอกว่าเด่น 4 กับ 8 นะจ๊ะ 728 ว่าซั่น แนวทางสามโตเนาะค่ะ เอามาตัด เอาตัดวินได้เนาะพี่น้องเนาะ มักวินเอามาตัดวินได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะ เจาะไปที่ 42 48 44 45ยายไพมักตัวใดวะติมัก 48 นะคะ ชุด48 กับ 44 ชุดวินอยู่ที่ 48 25 นะคะยายไพมัก48 กับ 44 เนาะงวดนี้นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวเด้อว่าซั่น4โตมี4โต3โตเนาะจ้ะแล้วก็2โตเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด็กทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องขาเนาะยายไพก็อยากให้เข้าสู่งวดคือกันอยากให้ FC มันๆสุคนสุคู่สุคนเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะ อาหลีเด้พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดไพแอดไพยายไพเอามาลงเด้อไปพ้ออยู่ในเพจในเฟซในเพจเพิ่นเนาะยายไพก็เลยเอามาลงเนาะค่ะขออนุญาตหลายๆเด้อแอดไพเด้อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตำลาวมื้อนี้2ตัวล่างว่าซั่นเพิ่นบอกว่า18 11 28และ21ว่าซั่นพี่น้องค่ะสำหรับตำลาวแอดไพมื้อนี้เนาะไผมักแนวทางแอดไพค่อยแคปหน้าจอเด้อคันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ เบิ่งแนวทาง2ตัวเทิงเพิ่นบานพี่น้องเพิ่นเน้น69กับ16เนาะจ้ะส่วน97กับ17เป็นตัวรองต่อไปเลยค่ะลุงนิ่นนะคะลุงนิ่นบอกว่าเด่น4กับ8นะคะ3ตัวว่าซั่น4 8 4 6เอาเด่นคือกันกับยายไพ่เลยนั่น เด่น4กับ8คือกันยายไพ่นั่นแล้วก็3 4 6 5 4 8นะจ๊ะเพิ่นบอกว่า4 5 4 6 4 8 5 8 6 6 6 3 9 3ถ้าเบิ้ลกับ88ว่าซั่นถ้าเพิ่นเบิ้ลคนละตัวกับยายไพ่เนาะ เพราะว่ายายไพ่เบิ้ลถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล44เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะเพราะว่าเลขออกมาได้เลขเบิ้ลมาเนาะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดตะเล่าวันพุธเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะเล่าวันพุธเพิ่นบอกว่า562 282 239เนาะจ้ะ45กับ12ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดยันว่าซั่นพี่น้องค่ะตำลาวมื้อนี้เด่น8เน้น83กับ86พะนะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดชวโรดเด่น0กับ1เนาะ05 06 15และ16เนาะค่ะเน้นฟัน05 50พะนะต่อไปเลยค่ะสูตรนี้ยายไพ่บ่ได้อ่านให้เด้อเพิ่นเด่น4กับ2เนาะค่ะพี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆคันตัวเลขหลายเนี่ยยายไพ่ก็สิบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ มักน้ำเพิ่นก็ค่อยจวดน้ำเพิ่นนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักอาจารย์ท่านใดแคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหนุ่มสุพรรณว่าซั่นหนุ่มสุพรรณให้มาว่าซั่นพี่น้องค่ะหนุ่มสุพรรณให้มาเด่น1กับ2เนาะจ้า17 18 19 27 28 29 528ว่าซั่น ของยายไพ่728ของหนุ่มสุพรรณ528เนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แคปหน้าจอมี3ตัวและ2ตัวเนาะค่ะ2ตัวเพิ่นจะตัดเด่นไปที่87 81 17และ11นะคะตำล่ามือนี้ยายไพ่ว่ามีสิทธิ์เบิ่นเนาะเพราะว่าสูตรออกมามันเบิ่นคู่กันล่องซ่องเลยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะค่ะ แอดบักหำน้อยบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 7 เด้อว่าซั่น เพิ่นฟันไปที่ 71 73 และ 79 เนาะค่ะ ชุดวินเพิ่นอยู่ที่ 13 79 เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขเด่นนะคะของแอดบักหำน้อยเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ลงงวดแรกเด้อว่าซั่น แอดอีหลาว่าซั่น 80 81 83 และ 86 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อาจารย์เตาบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น 8 ว่าซั่นเนาะ เพิ่นสรุปมาว่าหันคือ 77 เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่น 8 81 80 81 86 และ 87 เม็ดเดียว 86 พะนะ เอาพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าซั่น งวดที่แล้วเข้า 56 พะนะพี่น้องคะ งวดนี้มาตามต่อจ้า เพิ่นบอกว่า 13 42 39 70 62 ระวังไว้เด้อว่าซั่น ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรนี้ว่าซั่น คนถามหาหลาย งวดที่แล้วเข้า 56 เนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่าชุดวินเพิ่นจับไปเนาะ น่าจะเป็น 80 81 และ 83 เนาะค่ะ เด่น 8 เนาะ ต่อไปเลยจ้า เสือสร้างฟ้าว่าซั่น 57 58 47 48 758 778 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดสมัยบอกว่าเลขเด่นงวดนี้ 68 98 กัน 67 นำเลยเด้อว่าซั่น มาเบิ่งแนวทางแอดนี่เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้เด่น 46 กับ 66 ว่าซั่นพี่น้องคะ สามตัวแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะเนาะ สามตัวแคปหน้าจอตามได้เลยนะคะพี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะ แอดนายบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น เพิ่นน่าจะเด่นอยู่ที่เด่น 7 เนาะ ฟาดไป 74 นะคะ ฟาดไป 74 54 และ 75 เนาะพี่น้อง ชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้ละอ่อนเหนือบอกว่าตำลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นมีสองสูตร ข้างล่าง 38 37 98 97 ข้างบนนะคะ ข้างบนเพิ่นน่าจะเป็น 67 64 74 และ 44 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะ แอดกอยใจบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องคะ เลขเด่นเพิ่นเน้น 62 63 64 73 74 และ 84 นะคะ ต่อไปปฏิทินลาวว่าซั่นพี่น้องคะ ปฏิทินลาว 8162 ว่าซั่น สามตัว 816 162 81 16 62 และ 82 เนาะค่ะ ต่อไปตี๋เล็กนะคะค่ะพี่น้องคะ ตี๋เล็กบอกว่ามื้อนี้เด่น เลขเพิ่นเน้นอยู่ที่ 8 กับ 3 นะคะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 8 กับ 3 เพิ่นมี 39 31 34 89 81 84 ส่วน 3 ตัวและ 4 ตัวเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของตี๋เล็กเนาะ เอ้ย ตี๋เล็กล่ะ ต่อไปเลยค่ะ ตำไทยนะคะ ยายไพบ่ค่อยเห็นตำลาว เอาตำไทยตี๋เล็กเนาะพี่น้อง มาเบิ่งตำลาวเพิ่นค่ะ เด่น 9 แอดมะยมแดงนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเน้น 09 19 09 19 ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดโกนะคะเพิ่นบอกว่า 02 0 02 42 62 82 และ 92 เด่น 2 ว่าซั่นมาเบิ่งสูตรนี้แอดกอยใจนะคะชุดเน้นเพิ่นนะพี่น้องเน้น50กับ58นะคะแม่นบ่เนาะ แม่นบ่ล่ะ เอาแม่นได้เนาะพี่น้องมี67 63 65 57 53 55เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้แคปหน้าจอเลยมี2สูตรเพิ่นบอกว่ามื้อนี้มี2สูตรมาให้2แบบมักแบบใดเลือกเอาว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของข้อคนคนสูตรเนาะอันนี้แบบแรกนะคะต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งแบบ2นะคะพี่น้องคะมี2สูตรเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะมี2แบบคัดมาให้2แบบเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยนะคะเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่น1 12 01เนาะจ้ะ201 20 12และ01นะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดบ่มักกะพานนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าบอกว่า05 0 4 05 08และ09เด่น0ว่าสั่นพี่น้องคะกับพิจารณาถ้า0มาเนาะพี่น้องว่าพูดถึงว่าถ้า0มาน่าจะเป็น04เอาเตเขาโกจะก็อีหลี04กับ08นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดทะเลใจโดนๆเอามาให้เบิ่งเทื่อนึงเนาะพี่น้องเพิ่นน่าจะเน้นเพิ่นบอกว่า12 92 91 9 71 72และ79เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์แม่นบนนะจ๊ะน่าจะเน้น6 6 0 6 1 6 2 6 3 6 7และ69กันเบิ้ล66ว่าซั่นยายไผก็มักเบิ้ลเด้พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเลขมันออกมาเหมือนจะเบิ้ลนะคะ ก็พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า AI Nano ว่าซั่นพี่น้องแคปหน้าจอ16ชุดตรงว่าซั่นพี่น้องพิจารณาตามเพิ่นเนาะมักก็ค่อยจวดคันบ่มักก็ผ่านนะคะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางตำลาวว่าซั่นมื้อนี้ลาวเพิ่มหาเด้อว่าซั่นแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะมาเบิ่งผู้เฒ่าเมืองอุบลนะคะมื้อนี้เด่น0กับ8ว่าซั่นเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอ เป็นยายไพ่จะบอกเสมอว่าถ้าแนวทางของยายไพ่ตัวเลขหลายยายไพ่จะบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าต้องแคปหน้าจอเอาเลยนะคะต่อไปเลยจ้ะแอดตอมเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าตามเล่าเพื่อนบ้านมื้อนี้ว่าซั่นงวดที่แล้วหลัก10อยู่ที่680หลักหน่วย1 2 3 4นะคะพิจารณาได้เลยนะคะพี่น้องเนาะมักกะจวดบ่มักกะพานว่าซั่นพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรว่าซั่นเด่นลางงวดที่แล้วเข้า6เนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่า134ว่าซั่นมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเด้อมักกะจวดบ่มักกะพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์นะคะ แอดเล็กสมศักดิ์บอกว่าจังได แอดเล็กสมศักดิ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 6 ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เด่น 6 เพิ่นเน้นไปที่ 69 กับ 65 นะคะ ส่วนชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องคะ ชุดเต็มเพิ่นบอกว่า 07 กับ 77 ว่าซั่น ผู้ใดงบหน่อยก็จวด 07 ไปโลดเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางตำลาวว่าซั่น ตำลาวแนวทางของไผน้อว่าซั่น ตำลาวเป็นแนวทางของแอดสินโคราชนะคะ แอดสินโคราชบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นที่ 3 ว่าซั่น 5 3 6 เน้นๆก็คือ 36 นั่นน่ะเด้อว่าซั่น มักกะจวดเอาโลดพะนะเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวเอาตำไทย แอดไทยๆ เด้นี่พี่น้อง มาเบิ่งคนสุราษฎร์ขยายให้แล้ว งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้มี 32 31 33 34 51 52 53 54 71 72 73 และ 74 นะคะพี่น้อง สำหรับตำลาวแอดคนสุราษฎร์เนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่ง อยากเห็นคนถืกเลขว่าซั่นพี่น้องคะ อยากเห็นคนถืกเลขบอกว่ามื้อนี้เอาแคปหน้าจอเลยนะ ยายไพขยายให้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะ มันมี 60 61 70 71 ตัวเน้นเพิ่นนะคะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของไอ้ตูนเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ตูนมาแต่เมื่อวานนี่เด้ ยายไพบ่ได้ลงให้นะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ไอ้ตูนบอกว่า เลขเด่นไอ้ตูนเด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องค่ะ ไอ้ตูนเด่น 5 เนาะ มัก 5 หยังกะจวดจาดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 54 หรือ 50 ล่ะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึ้มได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า